สวัสดีครับก็ต้องขอกราบสวัสดีเพื่อนๆชาว Zone Four ทุกคนนะครับวันนี้ก็มาอยู่ในเกม Zone four Extreme อีกแล้วนะครับนะเกมรักของเราอีกแล้วซึ่งวันนี้นะครับก็ แป๊บนึงนะครับขอดูวันที่แป๊บนึงนะทุกคนนะวันนี้วันที่เท่าไหร่นะครับ วันนี้ก็วันที่สิบสองครับสิบสองตุลาคมนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะ ตื่นเช้ามาครับดูนี่ครับ แซด เอ็ม นะฮะขาย M ละห้าสิบบาทแล้วนะทุกคนนะราคา M ก็ตกเหลือเกินนะสำหรับพี่น้องชาว Zone Four ก็อัปเดตกันให้รู้นะครับ สำหรับคนไหนที่ยังไม่รู้นะณวันที่สิบสองตื่นมา เจอ แซด เอ็ม ขาย M ห้าสิบ รับ M หนึ่งผมไม่แน่ใจ เอ็ม สามสิบเก้า หรือเปล่าที่ แซด เอ็ม เขารับนะครับนะ โอเคครับก็ ช่วงนี้ใครที่เป็นสายฟาร์มนะก็เข้าใจกันอยู่ครับช่วงนี้ก็กำลังใจหดหายนะครับสำหรับ สายฟาร์มนะโอเคทุกคนมาวันนี้ซึ่งวันนี้นะเราก็จะมา คือเราจะปกติคือเวลาเราจะฟาร์มทุกคนนะแต่วันนี้คือแบบ มันไม่อยากฟาร์มจริงๆทุกคนราคา M อย่างนี้เนาะวันนี้เดี๋ยวเราจะมานี่ครับทุกคนเพราะเนื่องจากว่าวันก่อนทุกคนทางทีมงานนะเขาได้แจกโค้ด item นะครับเราก็ได้เติมโค้ด item ไปแต่เราจะไม่ได้กดรับเลยนะเป็นบัตรดันนะครับมีบัตรดันจีนอย่างนี้ด้วยซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราจะลองมา ใช้ชุดผสมใหม่นะครับนะชุดกาเล็กซี่เนี่ย ชุดอย่างเนี้ยลองมาลงดัน Grave ให้ดูกันเดี๋ยวน้อยก็จะไล่ลงดันนะเป็น Grave หนึ่ง Grave สอง Grave สามแล้วก็ Grave สี่นะครับเดี๋ยวน้อยจะทำคลิปแยกเป็นแบบว่า ดันละคลิปเลยนะเพื่อไม่ให้แบบว่ามันยาวเกินไปเพราะว่ากว่าจะลงครบทั้งสี่ดันเนี่ยน้อยคิดว่าคลิปน่าจะนานพอสมควรนะ โอเคเดี๋ยววันนี้เราจะมาเริ่มจากลงดัน Grave หนึ่งนะครับเพื่อที่จะให้ทุกคนรู้ว่า ชุดผสมใหม่เนี่ยลงดัน Grave เนี่ยจะเป็นยังไงแล้วก็ เผื่อเป็นแนวทางในการทำของในอนาคตนะครับเผื่อว่า เราจะย้าย meta ในการฟาร์มมาเป็นฟาร์มในดัน Grave กันนะครับนะโอเคเดี๋ยวมาดูกันว่าถ้าเกิดว่าชุด meta แบบว่าชุดที่น็อตใส่เนี่ยอ่ะมันจะสามารถฟาร์ม Grave ได้ไหมนะโอเคเดี๋ยวทุกเดี๋ยวจะมาลองลงให้ทุกคนดูกันนะครับ พอน็อตคิดว่าต่อไปเนี่ย meta เนี่ยไอโรงโรงโรงแรมเงี้ยน็อตคิดว่าต่อไปมันน่าต้องเปลี่ยนที่ฟาร์มทุกคนมันน่าจะต้องมาฟาร์ม Grave ฟาร์มแบบว่าดันที่ยากขึ้นแล้วน็อตคิดว่าเราทุกคนอาจจะต้องแบบว่า เขาเรียกว่าไงทำของเออดันของเยอะขึ้นอ้าวทำไมอ่ะทำไมเป็นอย่างเงี้ย bug เหรอ อ่ะทุกคนทำไมเกม bug เกมค้าง งง เอ้า อะไรวะเนี่ย ทำไมเกมค้างเนี่ย อ้าวเกมค้างคือกดรับ item แล้วเกมค้าง What คือค้างปะเนี่ยหรือว่าหลุด ค้างหรือหลุดเอาดี โอเคทุกคนเดี๋ยวขออนุญาตออกเกมแป๊บหนึ่งเดี๋ยวขอเข้าเกมใหม่แป๊บหนึ่งนะ โอเคครับทุกคนนะเดี๋ยวเอากันใหม่นะเมื่อกี้เกมก็หลุดไปนะครับนะโอเคเดี๋ยววันนี้ เราจะไม่ให้การเสียเวลาเดี๋ยวเราไปลองลงดันเกรฟหนึ่งกันเลยนะทุกคนนะโอเคมาดูกัน ว่าผสมใหม่ของผมนะครับลงดันเกรฟจะเป็นยังไงอ้าว นี่ทุกคนเซิร์ฟมันดูหน่วงๆปะอืมเซิร์ฟมันดูหน่วงๆอ่ะเวลาโหลดหน้าอย่างเงี้ย มา เดี๋ยวผมจะลองทำเวลานะครับทุกคนนะ อ่ะมาปุ๊บก็ E เลย เดี๋ยวผมลองลงลงแบบว่าทำเวลานะครับว่าเกรฟหนึ่งเนี่ยมันจะ ผ่านได้กี่นาทีนะครับสำหรับเซตผสมใหม่นะ อ่ะนี่ครับ E ไปเลย ก็ประมาณนี้นะฮะ ดูไม่ยากทุกคนดูไม่ยาก มา ดูท่า E ผสมใหม่โอ้โหท่า E มันเท่จริงๆทุกคน ท่า E มันเท่จริงๆ แต่รู้สึกวันนี้เซิร์ฟดูหน่วงๆนะครับ มา ไม่รู้นะจะจบได้จะจบ S ได้หรือเปล่านะครับเพราะว่าผมไม่รู้เลยนะว่าดันจีนเนี่ยจบ S มันต้องกี่นาทีนะเห็นไหมทุกคนเซิร์ฟมันดูกระตุกมากครับวันนี้ รู้สึกเซิร์ฟมีปัญหาเล็กน้อยวันนี้ อืม มาทุกคนมา คือที่ผมทำคลิปนี้ทุกคนคือผมอยากให้ทุกคนรู้นะว่าเออว่าเนี่ยเราใส่ของอะไรประมาณเนี้ยเผื่อบางคนมีผสมใหม่อย่างเงี้ยนะบางเห็นบางคนโพสต์ขายผสมใหม่เผื่อว่า เราเผื่ออนาคต meta ต่อไปนะ meta ในอนาคตผมก็เผื่อไว้เผื่อว่าอ่าเขาเรียกนะมันเป็น meta ของการฟาร์มแบบว่าฟาร์มดันจีนนะเออฟาร์มดันเกรฟอย่างเงี้ย เดี๋ยวมาดูกันว่าผสมใหม่เนี่ยสามารถใช้ฟาร์มได้ดีขนาดไหนนะครับ นี่ เวลาถือว่าไวปะทุกคนถือว่าไวอยู่ปะถือว่าได้อยู่ปะหนึ่งนาทีเนี่ย คือผมไม่รู้นะผมไม่เคยลงเราต้องขอย้ำเลยว่าน็อตไม่เคยลงมาก่อนนะครับสำหรับดันเกรฟนะ ผมคิดว่าน่าจะได้ S ทุกคนน่าจะไม่มีปัญหาครับน่าจะไม่มีปัญหา น่าจะผ่านแหละ โอเคทุกคนน่าจะใกล้ถึงด่านบอสแล้วครับตอนนี้อยู่ที่ stage แปดแล้วครับ มาเดี๋ยวมาดูกันว่าอ่าดันจีนหนึ่งมันจะมีกี่ stage กันนะครับเพราะผมผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันจะมีกี่ stage นะทุกคนนะ อ่านี่ก็ E ไปเลย ตอนนี้ก็หนึ่งนาทียี่สิบหกวินะครับอ่าเวลาช้ากว่าแรมนิดหน่อยนะตอนนี้นะแต่ยังไม่ถึงด่านบอสนะ ยังไม่ถึงบอสยังไม่ถึงบอส โอ้ดูเสียงเอฟเฟกต์มัน lag นะทุกคนนะเสียงเอฟเฟกต์เสียงเอฟเฟกต์มาช้าทุกคนมัน delay เก็บใบบวก drop ด้วย แต่รู้สึกนะฮะรู้สึกนะว่าอ่าดันจีนใบบวกจะ drop ดีกว่านะมันก็ต้องดีกว่าอยู่แล้วแหละทุกคนเพราะว่าดันมันยากกว่าใช่ปะล่ะ มันเป็นเรื่องปกติเออที่ดันยากๆมันต้อง drop ของดีใช่ไหม อืมไม่น่าแปลก โอเคมาดูกันทุกคนว่าเราจะ turn kill ได้หรือเปล่าจะ one turn kill หรือเปล่า อ่ะ ยังรอดอยู่นะ โอเค เหลือแต่ลูกกระจอกแล้วโอเคทุกคนตายเรียบร้อยครับ เกรฟหนึ่งนะฮะใช้เวลานะครับหนึ่งนาทีห้าสิบวินะทุกคนนะก็ถือว่าไม่รู้ไวไม่ไวก็ใครที่เคยลงเกรฟหนึ่งนะก็ ช่วยคอมเมนต์บอกด้วยนะหนึ่งนาทีห้าสิบวิเนี่ยมันไวหรือไม่ไวนะครับนะอ่าน็อตทำได้เวลาสำหรับเซตผสมใหม่นะก็ประมาณนี้นะครับ อ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้นะใครชอบอะไรยังไงอยากให้น็อตไปลงดันหรือว่าอยากให้น็อตทำคอนเทนต์อะไรยังไงเกี่ยวกับของที่น็อตมีนะตอนนี้น็อตมีเป็นเซตผสมใหม่แล้วก็ เอาทุกคน เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะคือเมื่อกี้จะตัดคลิปจบแล้วนะ ยังมีให้บอสให้เล่นบอสโจ๊กด้วยเอ้า เพิ่งรู้นะเนี่ย <laughs> เอาจริงๆ เพิ่งรู้ว่าดันจีนมีให้เล่นบอสโจ๊กด้วย ไอ้บอสโจ๊กนี่คือเรา one hit อยู่แล้วครับไม่ต้องกลัวเดินไปตัดลงดีแล้วก็อีได้เลยนะ แต่สำหรับผสมใหม่นะครับว่าในการเล่นผสมใหม่นะต้องเล็งดีๆนะลงดีให้โดนนะถ้าลงดีไม่โดนนี่แบบว่าเสียเวลาครับ บุ้มบุ้มบัมซัมเบ้ครับบอกเลยเรียบร้อยครับโจ๊กก็หนึ่งทีหนึ่งทีตายฮะ จบโจ๊กไปสิบเอ็ดวินาทีนะครับก็ประมาณนี้เลยนะสำหรับเซตผสมใหม่ในการลงเกรฟหนึ่งนะแล้วก็ต่อด้วยโจ๊ก โอเคครับสำหรับเพื่อนๆที่ชอบอะไรยังไงอยากเห็นคอนเทนต์อะไรในช่องน็อตก็ช่วยฝากกดไลค์กด Subscribe ส่วนคอนเทนต์ยังไงที่เพื่อนๆอยากดูกันก็อาจจะลองคอมเมนต์กันมาได้นะครับถ้าเกิดว่าน็อตทำได้เดี๋ยวน็อตจะมาทำให้ดูกันนะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมกันมาจนถึงท้ายคลิปนะครับขอบคุณมากจริงๆครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย